สวัสดีครับนักศึกษาภาษาอังกฤษทุกคนครับ บทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่สิบนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูล การ ดูแลตัวเองปกป้องตัวเองจาก โควิด สิบเก้า นะครับ อันดับแรกก็คือจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับ Stay healthy while traveling. Avoid travel if you have a fever and cough. If you have a fever, cough and difficulty breathing, seek medical care early and share previous travel history with your health care provider. ครับข้อมูลนี้เป็นข้อมูลมาจาก องค์การอนามัยโลกนะครับหรือ World Health Organization นะครับ เราอ่านให้ฟังแล้วเราก็มาแปลทีละคำครับ Stay healthy Stay healthy แปลว่า อยู่ อย่างมีสุขภาพดีนะครับหมายถึงว่าเราอยู่แล้วแล้วก็อยู่ ให้สุขภาพแข็งแรงให้มีสุขภาพดีอยู่และดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ Stay healthy อยู่มีสุขภาพแข็งแรงดี While ขณะ traveling เดินทางไปเที่ยวขณะที่เราเดินทางไปเที่ยวเนี่ย นะครับ Avoid travel avoid หลีกเลี่ยง travel เดินทางไปเที่ยว If you have a fever and cough หลีกเลี่ยง การไปเที่ยว หลีกเลี่ยงการเดินทางไปเที่ยวถ้าคุณ เป็นไข้ you have a fever have a fever แปลว่าเป็นไข้ and cough และก็ไอนะครับ ความหมายของเขาคือว่าถ้าเราเป็นไข้เราไอเนี่ยขอให้หลีกเลี่ยงการ เดินทางไปเที่ยวครับ If you have a fever, cough and difficulty breathing if ถ้าถ้าคุณมีถ้าคุณเป็นไข้นะครับถ้าคุณเป็นไข้ have a fever cough ไอ and difficulty breathing หรือ และและ and และและ มีปัญหา ความยุ่งยากด้านการหายใจก็คือหายใจติดติดขัดขัดนะครับ care ขออภัยครับ seek medical care early หมายถึงว่าให้ไปพบให้ไปหา การดูแลทางการแพทย์แต่เนิ่นๆครับความหมายถึงว่าถ้าเรามีอาการไข้เป็นไอแล้วก็มีอาการหายใจติดๆขัดๆนี่นะครับหายใจยากเนี่ยให้ไปหาหมอแต่เนิ่นๆกับ early แต่เนิ่นๆนะครับ and share แล้วก็แชร์ก็คือว่าแบ่งปันประวัติการไปเที่ยวก่อนหน้านี้ก็หมายถึงว่าเวลาเราไปหาหมอหาแพทย์เราก็ต้องให้ข้อมูลเขาเรื่องประวัติการไปเที่ยวเราก่อนหน้านี้ว่าเราไปเที่ยวที่ไหนมานะครับให้ให้ข้อมูลกับใครกับ with your health care provider ให้กับคนที่ให้บริการด้านดูแลสุขภาพครับอาจจะเป็นหมอเป็นพยาบาลนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกนะครับความหมายก็คือว่าคือถ้าเราเป็นไข้เป็นหวัดเรางดเดินทางครับนั้นก็ไปหาหมอแต่เนิ่นๆด้วยถ้าเราเป็นเราก็ไปหาหมอแต่เนิ่นๆ